ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เมื่อนี้คุณยาย ออกมาหาตาอ้วนแต่ว่าเห็นตาอ้วนเปิดประตูอยู่แต่บ่เห็นตาอ้วนแสดงว่าตาอ้วนเข้าไปในบ้าน ก็เลยมาพ้อต้น มะขามเทศที่เล่าอัน แต่งกิ่งแหมค่ะ ทำสาวแหมตัดออกแหมที่ท้ายคุณยายทายตอนคลิปก่อนๆน่ะเนาะเพราะเราตัดก็เลยมาถ่ายเมื่อนี่มาอุ้ยแตกยอดขนาดท่านนี่บำรุงเด้อค่ะนี่ ยังไม่ได้บำรุงใส่ปุ๋ยอะไรเลยงามคักเลย มีแต่ใบใหญ่ๆ คือคักแต่ อุ้ยมีแต่ใบใหญ่ๆยายเหรอ อ่อนซ่อนเบิ่งแตกออกมา กึบคักเลยได้ยินเสียงรถมาแล้ว เดี๋ยวสิได้สัมผัสตาอ้วน คักเลยคักเลย คักเลย คักเลย เอาตาอ้วนจอดก่อนตาอ้วนตาอ้วนมาสัมภาษณ์ก่อน คืองามคักงามแน่แท้ <laughs> พูดแม่ข่อยละอ่อนซ่อนข่อยอยากให้เจ้าเว้าจักหน่อย ป๊าด มายอดงามคักใบท้อใบอื่น อีหยังนี่แม่
ทำใบไม่สาวเนาะ
ปุ่นตาอ้วนมาแล้วตาอ้วนคนรูปหล่อมาล่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอตะวันเราเมื่อนนี่
พบตาอ้วนขวัญใจ ลูกค้า อันเป็นยังไงก่อยก็อยากมาเห็นเราก็
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เห็นคืองามคักงามแน่แท้
นี่คือถ้ำสาวแล้วนี่เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยนี่เอาเว้าเพิ่นฟังเบิ่ง
เบิ้ง นี่เบิ้งอันไม้มันออกมาเป็นไหน บาดมันมาจะนว่าก็สิได้แต่งจริงที่คัดเอาเลือกที่ว่าจริงที่มันสมบูรณ์ที่สุด อยู่ในตอนต้นนี้ แต่ว่าก็สิบ่ได้จงมาหลายดอกอาศัยว่า ฝักมันใหญ่ผลมันใหญ่ให้มันใหญ่ให้สมบูรณ์ ถือว่าไว้หลายนี่กำลังเริ่มทำสาวแล้ว เริ่มออกเริ่มออกยอดแล้ว
เจ้าพอใจคักบ่บาด
พอใจอยู่พอใจอยู่
พอใจเนาะปงก็ออกขนาดท่านนี่ใส่ปุ๋ยได้นี่
บ่
ท่านนี่ใส่ปุ๋ยท่านนี่ใส่บำรุง
มันทำความสะอาดซะก่อนมัน ทำความสะอาดซะก่อนมันท่านมันสกปรกอยู่ทางใน
แล้วว่าเราจะทำความสะอาดหมู่
ถ้ามันโล่งแบบนี้เอาปุ๋ยมาใส่ได้อยู่นี่กำลังทำความสะอาดอยู่
นี่
กำลังขนจริงขนหยังเอาไปไว้ข้างนอกเตรียมตัวเผาแล้ว
นั่น
แต่ค่อยเบิ่งฝักเบิ่งผลผลิตบัดตอนทำสาแล้วมันจะเป็นยังไง
ตอนผลผลิตเราสิบอกให้ฟังอีกทีนึงว่าหน่วยมันสิงามส่ำใดตอน
นี่ละ ถ้าเบิ่ง มันจะได้ผลบ่ ก็ว่าบางคนก็ว่าทำสาวแบบใดก็ไปบอกเขาว่าว้าวว้าวว้าวแบบนี้ติมันว่าผู้บ่เข้าใจกัน
<laughs> งามคักอีหลีเดี๋ยวเราเบิ่งมันแตก
บ่ทันได้ปรุงหยังได้แค่ตัด
พอ ท่านนี่ปรุงนี่ตัดซื่อๆมันปรุงออกมาเด้นี่
แค่ซื่อ เริ่มแล้ว
แล้วเบิ่งใบเอาให้เบิ่งได้อ้วนเอ
นี่ละแต่ละย้อดที่มันสมบูรณ์ที่สุด
ย
ถ้าแบบนี้
คักเลย
ถ้าแบบนี้ ต้นนี้ต้นสิแก่บ่เป็น
เออ เอาเว้าให้เพิ่นฟัง
เป็นยอดใหม่
มีความรู้อีหยังก็เว้าให้เพิ่นฟัง
นั่นล่ะ
ลูกค้าเฮาหลายแล้วเด้
ให้หลายๆโลด
3,000 กว่าคนเหรอ
เออ หลายๆโลดนี่ล่ะ ถ้าเบิ่งผลผลิตต่อไป ว่าฝักมันสิหน่วยใหญ่ ฝักมันสิใหญ่ส่ำใด ถ้าเบิ่งเอา นี่ล่ะคือว่าขั้นตอน นี่ล่ะคือทำสาว
อันนี้คือพันธุ์หยังแถวนี่
นนเพชรนนไทย
เพชรนนไทย
นนไทย
นี่ล่ะคนจำพันธุ์ได้แม่นยำเลยนี่ แถวใดเป็นแถวใดนี่
เบิ่งแต่ลำ เบิ่งแต่กิ่งก็รู้
<laughs> เบิ่งแต่กิ่งก็รู้ว่านะ
ว่านนไทยกับสีชมพูนี่ต่างกันจั่งใด
ไฟมืดเรามาค้ำเบิ่งก็ฮู้
นี่ล่ะคือทำสาวแล้ว มาเบิ่งสีชมพูทำสาวแล้ว
มาเบิ่งสีชมพู
เพราะว่าตัดก่อนเฮ็ดก่อน
แถวสีชมพูเฮ็ดก่อนหมู่ มาเบิ่ง ใบมันสิห่อเกียได้ตัว
หนาวๆ ห่มได้พุ่นแล้ว แทนร่มได้ นี่คือสีชมพู
พันธุ์สีชมพูพะนะ นี่แล้วว่า
นี่คือมันแต่งแล้วมานี่ มานี่ มาเบิ่ง
นี่กำลังขึ้นสูงกระโรงกระเรงนี่
นี่ล่ะ แต่ว่านี่ยังบ่ทันดีปานใด เฮ็ดให้โล่งกว่านี้
สิเฮ็ดให้โล่งกว่านี้
นี่มันเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวทำนี่สวยงาม แล้วยายพุ่นไปเบิ่งข้างพุ่นคือคักคือแน่แท้
เฮ็ดก่อน
เอ้ย
นี่ก็แม่น
นี่ก็แม่นนี่ แถวนี้แม่นหมด
อันนี้ยังบ่ทันแต่งกิ่งเด้นี่ นี่บ่ทันแต่งมันหลาย
เดี๋ยวเราสิหนีบกิ่งออก แต่ว่าทำสาวแล้ว
แม่นเรียบร้อย
แล้วสิแต่งกิ่งอีก
แต่งอีก ตอนแต่งแล้ว
โอ้ คือคักแท้
เฮ็ดให้เบิ่ง เบิ่งใหม่
ใบแหม ยายอ่อนซ้อน นี่ยายอ่อนซ้อนแล้วเบิ่งใบ
บ่ทันเฮ็ดหยังเด้
เออ ท่านนี่เฮ็ดหยังนี่นี่ ซิว่าเฮ็ดนี่เฮ็ดจังใดเนี่ย
เดี๋ยวสิให้มันสายกว่านี้ก่อน เดี๋ยวอีก เดี๋ยวบำรุงเข้าไป
แถวนี้เด้
นี่ล่ะโนนไทย
เออ อันนี้โนนไทย ใบก็ใหญ่
ผู้บ่รู้ก็สิว่า ต้นเตี้ยๆ คือเป็นหน่วย
เออ ต้นเตี้ยๆ คือเป็นหน่วย ลาวขี้คร้านนั่น
ใส่บันไดขึ้น
ไล่นก เอาบันไดขึ้น ลาวสิเฮ็ดแบบเตี้ย เก็บรากดินเลย
มันรักษายาก ดูแลยังไง มันเตี้ย นี่สิแต่งมันล่ะ
สิแต่งกิ่งให้หมด
ปีนี้ล่ะหน่วยสิรากดิน
เอ้ย หน่วยใหญ่พร้อม
ใหญ่แล้วเนาะ
โอ้ คุณยายพอใจ คุณยายพอไป บ่แม่นสิได้ออกใบประกาศการเกษตรให้ตินี่
บ่รู้ บ่รู้
คือเก่งคักแท้
บ่ปานนั้นดอก
ผู้ใดสนใจอีหยังก็ถามตาอ้วนเด้อ ทักมา ตาอ้วนคนเก่งของเฮา เฮ็ดได้หมด เข้าใจในงานเกษตร
สวยงาม สวยงาม สวยงาม
ปลูกง่ายบ่เจ้าว่า
โอ้ย ง่ายกว่าแนวอื่น
บ่มีหยังง่ายกว่านี้อีกแล้ว
ปลูกทีเดียวแล้วเลย
นั่น บ่ต้องปลูกทีเดียวแล้ว
บ่ต้องปลูกอีก ปลูกทีเดียวตลอด กินตลอดลูกตลอดหลาน
เออ
กินได้ชั่ว 90 โคตรคนพุ่นละนี่ แล้วก็ต้นใหญ่บ่เป็น ถ้ามันใหญ่ตัด ถ้ามันใหญ่ตัด
นะ ทำสาวตลอด
เออ ตลอด
บ่ต้องตกใจ บ่ต้องตกใจว่าตัดแล้วแล้วมันสิบ่เกิด
บ่ต้องย้านมันตาย
พุ่น เห็นบ่
ถ้าแบบนี้แม่นพายุเข้าก็บ่โค่นบ่ล้ม
น่ะ มันเตี้ย
มันเตี้ย มันหลบลม
โอ้ย ต้นมะขามเทศสิเตี้ยคือยายฐาน <laughs> คือเจ้าของสวนนี่
ถ้าแบบนี้พายุเข้าก็บ่โค่นบ่ล้ม
เออ
ถ้าแบบนี้ แต่ว่าถ้าต้นคือต้นขี้เหล็กเนี่ย โอ้ย
เออ
ล้มอย่างเดียวรู้แล้ว
มื้อนี้
นกเอี้ยงกินหมด
เออ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดทำเกี่ยวกับสวนนี่ล่ะ มาตัดแต่งกิ่งสวยงาม พร้อมที่สิรับไอ้ผลเนาะ ผลสิออก พฤศจิกาก็ออกดอกแล้ว ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อค่ะเด้อ ติดตามเด้อ ช่วงออกดอกนี่ ติดตามมันสิคักกว่าซากุระพุ้นเด้ เราสิเฮ็ดซากุระอีสานพุ้นเด้ เอามื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เห็นคักแล้วละบาดนี้ว่าเป็นจั่งใด การตัดแต่งกิ่งทำสาวอีหยังของเราเว้าไว้ดูๆ บ่อยๆ นั่น เอาลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ครับ สวัสดีค่ะ